แอะแอะก่อนไปดูคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กันด้วยนะคะ งี้งี้งี้
ชาวต่างชาติสงสัย คนไทยเนี่ยทนฤดูร้อนได้ยังไง เรื่องนี้ฝรั่งอ้าปากค้างเลยฮะท่านผู้ชมครับในโลกโซเชียลได้มีชาวต่างชาติรายหนึ่งนะครับเขาเนี่ยได้ไปโพสต์แชร์ประสบการณ์ของตัวเองลงในโลกโซเชียลนะครับโดยเขาเนี่ยก็เข้าไปเล่านะครับบอกว่าเออเนี่ยอนาคตเนี่ยนะฉันก็มี plan ที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวที่ประเทศไทยแต่ฉันสังเกตนะว่าเมืองไทยเนี่ยอากาศร้อนมากบางครั้งเนี่ยฉันมั่นใจเลยว่าร้อนมากถึงแปดเดือนแล้วมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าร้อนมากตั้งแต่ช่วงมีนาไปจนถึงพฤศจิกายนนู่นเลยมันก็จะมีแค่ช่วงประมาณพฤศจิกาไปจนถึงสักประมาณมีนาได้อะที่อากาศไม่ค่อยร้อนมากคือฉันเนี่ยนะก็มีคำถามจากใจตัวเองเหมือนกันที่เป็นชาวที่อยู่เมืองหนาวมาตลอดว่าอากาศร้อนๆแบบนี้เนี่ยคนไทยส่วนใหญ่เขาแบกรับความอดทนตรงนี้ได้ยังไงเขาชินชากับเรื่องแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ค่อยออกจากบ้านอยู่แต่ในห้องแอร์กันหรือว่าพวกเขาเนี่ยอพยพไปอยู่ที่อื่นในช่วงหน้าร้อนแล้วก็ย้ายกลับมาในช่วงหน้าหนาวหรือว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยพวกเขามีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่าก็อย่างที่บอกกันนะคือผมก็ไม่ได้อะไรหรอกเพราะว่าผมก็มี plan ที่จะไปท่องเที่ยวที่ประเทศไทยเร็วๆนี้นี่คือสิ่งที่ผมสงสัยเชื่อไหมครับว่าจากบทความนี้ก็มีผู้คนมากมายได้เข้ามาแชร์ประสบการณ์ไว้มากมายเลยนะครับเดี๋ยวเรานะครับลองไปดูกันว่าจะมีชาวต่างชาติหลายคนเขามาแชร์เคล็ดลับหรือว่ามาแสดงความคิดเห็นอะไรเอาไว้บ้างนะฮะท่านแรกบอกนะครับว่าเอาจริงๆเนี่ยนะไอเรื่องการปรับตัวปรับชีวิตอะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างจากเรื่องของวิดีโอเกมหรอกเพราะว่าทุกครั้งที่คุณจะออกจากบ้านคุณจะต้องวางแผนชีวิตว่าคุณจะต้องไปทางไหนตรงไหนบ้างที่มีห้องปรับอากาศหรือว่ามีแอร์คือฉันเนี่ยน่าก็อาศัยอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินบางครั้งฉันก็อาศัยการเดินเข้าไปใต้ดินแล้วก็ผ่านห้องแอร์หรือบางครั้งก็เลือกเดินเส้นทางที่มีการเชื่อมไปยังห้างสรรพสินค้าที่มีแอร์น่ะดังนั้นฉันจึงคิดว่ามันเป็นอะไรที่ก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากมายอะนะท่านต่อมาบอกนะครับว่าก็ไม่เห็นจะยากอะไรเลยนะที่ผ่านมาเนี่ยผมเองก็ปั่นจักรยานท่ามกลางอากาศร้อนๆตลอดเวลาก็ผ่านไปได้ด้วยดีบางครั้งเนี่ยฉันก็พกขวดน้ำไปขวดหนึ่งเล็กๆเอาไว้ดื่มนะแม้แต่มาบอกนะครับว่าจะไปยากอะไรแล้วพะคุณประเทศไทยเนี่ยมีแป้งเย็นมีหลายยี่ห้อเลยแหละจากนั้นก็มีคนเข้ามาถามนะครับบอกว่าแป้งเย็นที่คุณว่านั้นคือแป้งอะไรหรอฮ่าฮ่าฮ่าคอมเมนต์ท่านต่อมาบอกนะครับว่ามันจะไปยากอะไรล่ะครับพะคุณอีฉันก็ไปหาสระว่ายน้ำดีๆร้อนเนี่ยก็ไปหาที่เพลิดเพลินกับมันสิบางวันก็อาบน้ำวันละ สองถึงสาม ครั้งแล้วก็ไปเดินชิลๆตามห้างต่างๆก็มีแอร์เย็นสบายๆนะเห็นไหมแค่นี้มันก็ไม่ร้อนแล้วท่านต่อมาบอกนะครับว่าฉันก็เปลี่ยนเสื้อเป็นเสื้อยืดนะสิบางครั้งก็อาบน้ำบางครั้งก็เดินเล่นในที่ร่มหรือบางครั้งก็เข้าห้องปรับอากาศหรือว่าห้องแอร์นั่นไง เม้นต่อมาบอกนะครับว่าจะไปยากเลยล่ะฉันก็เฝ้าบ้านไงพอแดดมันเริ่มตกฉันก็ค่อยออกมาจากบ้านไปหาอะไรกินคือฉันก็แบ่งเวลาเลยอะนะถ้ามีกิจกรรมกลางแจ้งเนี่ยก็ไปหาทำก่อนสัก สิบเอ็ดนาฬิกาและระหว่าง สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยฉันก็อยู่ในบ้านหลับยาวๆไปเลยจ้าแล้วก็ตื่นมาอีกทีสักประมาณห้าโมงถึงหกโมงเย็นแค่นี้ก็ง่ายแล้วเมนต่อมาบอกนะครับว่าฉันคิดว่าการที่เราจะไปนั่งหมกตัวอยู่ในห้องแล้วก็แบบกลัวร้อนเนี่ยนะเท่ากับว่าเราเองก็สูญเสียเวลาสำคัญของชีวิตไปฉันคิดว่าเราก็ควรออกไปเดินที่มันมีร่มๆสิมันก็ไม่ร้อนมากที่สำคัญเนี่ยนะแล้วก็หาวิธีการหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งหรือกิจกรรมที่ต้องใช้แรงในช่วงกลางวันอย่างเช่นการไปท่องเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันทั้งนั้นแหละท่านต่อมานะครับได้พูดเอาไว้ว่าไม่รู้ยังไงอะนะแต่ฉันก็รู้สึกได้ว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยอากาศมันจะร้อนกว่าบริเวณรอบนอกเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยตอนที่ฉันเนี่ยนะไปเดินเล่นแถวรอบนอกหรือต่างจังหวัดเนี่ยฉันเดินได้ไกลมากถึงห้ากิโลเลยนะก่อนที่เหงื่อจะออกแต่ที่กรุงเทพเนี่ยฉันเดินจากบ้านไปปักซอยไปร้านสะดวกซื้อร้านหนึ่งเนี่ยนะไม่เกินห้าสิบเมตรปรากฏว่าเหงื่อเต็มหลังฉันเลยแหละทุกคนท่านต่อมานะครับได้กล่าวเอาไว้ว่าฉันคิดว่าฉันมีวิธีที่ดีนะก็คือร้อนเมื่อไหร่ก็เดินไปที่ร้านสะดวกซื้อที่นั่นจะมีแอร์มากมายเลยคุณจะได้สัมผัสกับความเย็นฉ่ำในที่นั่นท่านต่อมานะครับได้กล่าวเอาไว้ว่าฉันคิดว่าประเทศไทยกับประเทศรอบข้างเนี่ยนะมันก็มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยบางประเทศเนี่ยอาจจะเป็นประเทศร้อนชื้นบางประเทศเนี่ยก็จะเป็นแบบการร้อนแบบแห้งๆฉันคิดว่าประเทศไทยนั้นก็อาจจะไม่ได้ร้อนอย่างที่คุณเข้าใจลองมาสัมผัสดูก่อนฉันคิดว่ามันต้องมีความแตกต่างสำหรับความคิดคุณอย่างแน่นอนท่านต่อมานะครับได้บอกเอาไว้ว่านั่นน่ะสิหน้าร้อนก็ร้อนมากๆหน้าหนาวก็หนาวมากๆบางปีเนี่ยนะฉันต้องสวมแจ็คเก็ตหลายชั้นเลยเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยหนาวมากๆทำอะไรก็ไม่สะดวกเลยอึดอัดไปหมดหน้าหนาวก็ลำบากหน้าร้อนก็พอตัวฉันคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยคงเป็นคำถามที่มีแต่ปริศนาน่าดูเลยแหละท่านต่อมานะครับได้บอกเอาไว้ว่าฉันก็ต้องใช้เวลาปรับตัวพอสมควรเลยนะคะเพราะว่าประเทศฉันเนี่ยเป็นประเทศเมืองหนาวตอนที่ฉันอยู่บ้านของฉันเนี่ยนะพวกเราต้องใช้ฮีตเตอร์ในการทำความร้อนหรือว่าให้ความอุ่นพวกเราแย่งกันแต่พอที่ฉันมาอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยพวกเราต้องแย่งกันใช้เครื่องปรับอากาศเพราะว่าอากาศที่ไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนพวกเราต้องเปิดแอร์กันทั้งวันทั้งคืนเม้นต่อมาบอกนะครับว่าฉันก็ใช้เวลาสักพักนะในการปรับตัวจนตอนนี้เนี่ยฉันไม่ต้องกังวลเรื่องนี้อีกต่อไปแล้วอย่าออกจากบ้านเมื่อไหร่ก็ออกไปเหงื่อแทบจะไม่ออกเลยด้วยซ้ำท่านต่อมานะครับได้บอกว่าถ้าคุณร้อนมากๆเนี่ยนะฉันก็แนะนำว่าอยากให้คุณไปนั่งเล่นที่บริเวณริมสระน้ำอ่านหนังสือแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามันร้อนมากๆแล้วก็ก็ลองบินไปที่เกาะสมุยหรือไม่ก็คือเกาะที่อื่นดูสิสิ่งนี้อาจช่วยคุณได้มากเลยละท่านต่อมาได้บอกไว้นะครับบอกว่าอย่างแรกนะถ้าคุณมาที่นี่คุณจะต้องดื่มน้ำให้มากๆรักษาสมดุลของร่างกายให้เหมาะสมสวมเสื้อผ้าและรองเท้าที่สบายๆไม่ต้องสวมรองเท้าบูทไม่ต้องสวมกางเกงยีนหรือผ้าที่มันหนาๆเนี่ยไม่ต้องใส่นอกจากนี้เนี่ยนะก็พกผ้าไว้สักผืนหนึ่งเอาไว้เช็ดเหงื่อหรือ พยายามเดินในที่ที่มีร่มหลีกเลี่ยงการอยู่กลางแดดเป็นระยะเวลาที่นานแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคุณก็อย่าไปกินของเผ็ดๆด้วยละกันท่านต่อมานะครับได้ตั้งคำถามเอาไว้ว่านั่นน่ะสิประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนมากเลยนะฉันก็แค่สงสัยว่าทำไมห้องเรียนบางโรงเรียนเนี่ยถึงไม่มีเครื่องปรับอากาศพวกเขาเนี่ยใช้ชีวิตในวันที่ไม่มีแอร์เนี่ยได้ยังไงแล้วการเรียนรู้เนี่ยจะทำให้เกิดประสิทธิภาพได้จริงไหมท่านต่อมาบอกนะครับว่าฉันก็เคยไปประเทศไทยเมื่อปีที่แล้วเลยล่ะแต่ว่าฉันแก้ปัญหาด้วยการซื้อพัดลมไอน้ำเครื่องเล็กๆพกติดตัวไปทุกที่สิ่งนี้ช่วยได้มากเลยทีเดียวท่านต่อมานะครับบอกว่าฉันคิดว่าคุณก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมายหรอกเพราะว่าในเมืองไทยเนี่ยมีห้างสรรพสินค้าและร้านสะดวกซื้อมากมายที่ติดแอร์ถ้าคุณร้อนเมื่อไหร่แล้วก็ก็ลองไปซื้อของสักชิ้นสองชิ้นดูสิและคุณจะได้ตากแอร์ด้วยท่านต่อมานะครับบอกว่าเรื่องแค่นี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเพราะมันมีการปรับตัวได้ไม่ยากแค่คุณอย่าไปใส่อะไรที่มันหนาๆแค่นี้คุณก็จะรู้สึกว่ามันชิลแล้วท่านต่อมาบอกนะครับว่าฉันก็รู้สึกว่าตัวเองก็ปรับตัวไม่ได้นะออกจากห้องแอร์ทีไรรู้สึกว่าไม่สบายตัวทุกทีท่านต่อมานะครับได้มาแชร์ประสบการณ์เอาไว้ว่าถ้าคุณรู้สึกว่ามันร้อนเนี่ยนะก็แนะนำว่าให้คุณเนี่ยลองไปสปาดูไปซาวน่าก็ได้สิ่งนี้จะช่วยผ่อนคลายความเครียดของคุณลงไปได้บางครั้งก็ไปหาอาหารทำหรือไม่ก็ไปแช่ตัวในสระน้ำแค่นี้คุณก็จะรู้สึกว่าอากาศไม่ร้อนอบอ้าวอีกต่อไปท่านต่อมานะครับได้บอกไว้ว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยนะฉันคิดว่ามันขึ้นอยู่กับสถานที่และความอดทนของแต่ละคนสำหรับฉันแล้วเนี่ยฉันชอบอากาศร้อนนะเพราะว่ามันทำอะไรแล้วรู้สึกว่ามันคล่องตัวมันโฟลว์ดีท่านต่อมาบอกนะครับว่าถ้าคุณมาที่ไทยแล้วก็อีกไม่นานเดี๋ยวคุณก็คงชินไปเองร่างกายคุณก็จะสามารถปรับตัวได้ซึ่งคร่าวๆนะครับก็จะมีคนมาแชร์ประสบการณ์เอาไว้ประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีการแนะนำบอกว่าเออเดี๋ยวร่างกายก็ปรับตัวได้หรือไม่ก็ถ้าร้อนมากๆก็ไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อสิก็มีแอร์ให้หรือบางคนก็บอกนะครับว่าก็ไปว่ายน้ำทำสปานวดหน้าซาวน่าอะไรก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่าหลายคนก็เคยมีประสบการณ์ตรงนี้ไปแล้วหรือถ้ามันไม่ไหวจริงๆล่ะก็ก็ลองไปเปิดแอร์นอนสบายๆแล้วก็รอพระอาทิตย์ตกค่อยออกไปหาอะไรกินเดินเล่นอะไรก็ได้ก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับก็ต้องบอกว่ามีชาวต่างชาติหลายคนเนี่ยเข้ามาตอบชาวต่างชาติคนนี้เอาไว้เพียบเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับคิดว่าอากาศร้อนในเมืองไทยเนี่ยทำไมหลายปีที่ผ่านมาพวกเราถึงผ่านกันมาได้ท่านผู้ชมเองมีเทคนิคในการเอาตัวรอดอย่างไรในช่วงฤดูร้อนกันบ้างฮะต้องบอกว่าช่วงนี้ก็หน้าร้อนแล้วเตรียมรับมืออะไรกันไว้แล้วบ้างฮะคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับเอาเป็นว่าหากชอบการเล่าเรื่องของแอดมินในวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ครับแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันกราบสวัสดีครับ